วันนี้เดี๋ยวไปเที่ยววัดสุทธาโภชน์กันนะครับ เป็นวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะครับ เข้าวัดไปไหว้พระกัน ก่อนจะไหว้พระเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันก่อนที่ริมน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เข้าไปไหว้พระในวิหารกัน เป็นพระเก่าแก่ด้วยนะครับ วัดนี้ วันนี้ก็มาเที่ยววัดสุทธาโภชน์นะครับ อยู่เขตกรุงเทพลาดกระบัง ซ้ายมือเป็นหลานยายนะครับ หลานชาย ขวามือเป็นหลานย่า หลานสาว จูงกันไปนะครับ เดี๋ยวไปเลี้ยงปลากันดีกว่า
ไม่กินเอา
ตรงนี้มันอิ่มแล้ว วันนี้มาให้อาหารปลานะครับ เด็กๆ สนุกสนานกันใหญ่เลย แต่คุณอยู่นี่ยิปซีอยู่นั่น ปลาเยอะมากนะครับ เป็นปลาสวาย โอ้โห
เอาเทไปด้วยดิพ่ออยู่กับแม่ปะ เที่ยวกับแม่ดิ
อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ผมไม่ต้องการเวลาส่วนตัว ผมต้องการเวลาส่วนรวมเข้าใจไหม
บริเวณริมคลองด้านหน้าวัดปลาเยอะมากนะครับ เด็กๆชอบมากเลยปลาตัวใหญ่ เต็มไปหมด เราก็ แลกเปลี่ยนขนมปังมาโยนให้ปลากิน เป็นที่สนุกสนานเป็นที่ตื่นเต้นของเด็กๆเดี๋ยวเราก็ให้อาหารปลาเสร็จก็จะเข้าด้านในแล้วนะครับ เดี๋ยวไปไหว้พระต่อทางด้านในครับ
ก็ไม่น่าเล่นไง
เด็กๆ หลานๆ ลูกชายและคุณภรรยาก็ส่งน้ำพระด้านหน้าวิหารกันก่อนนะครับ เป็นส่งน้ำพระพุทธรูป เสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในเพื่อถวายสังฆทานกับพระ เสร็จแล้วก็ได้ ไหว้บูชาพระพุทธรูป เก่าแก่สมัยเชียงแสนซึ่งอยู่ด้านในนะครับ ภายในศาลาก็มีพระหลายปางนะครับ พระ ปางต่างๆ ด้านหน้าก็มีฆ้องใหญ่ เอาไว้ตีฆ้องเผื่ออยากจะได้ชื่อเสียง ดังขจรกระจายไกลเดี๋ยวไปชมข้างในศาลากันนะครับ ชื่อว่าศาลาบุตรเพชร อนุสรณ์ ครับ มีถวายสังฆทานด้วยนะครับถวายสังฆทาน แล้วก็มีพระตามนี้นะครับ องค์นี้เป็นพระอยู่ศูนย์กลางของวัดเลย เป็นพระพุทธรูปเชียงแสน เก่าแก่มากครับ มีรอยพระพุทธบาท จุดนี้ถวายสังฆทานครับ ถวายสังฆทานเสร็จก็รับศีลรับพรกัน แล้วก็เดี๋ยวไปต่อ
แม่นดิ
พี่เจเก่งอ่ะ พอแล้วใช้ปืน
ทำไมไม่ ปืนไหนปืนอันไหน
เดี๋ยวแม่พาลอย ยืนรอแม่แป๊บนึง
ขอให้สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่งๆแล้วก็ได้เงินเยอะๆ
ขอให้สุข ขอให้สุขภาพแข็งแรงเรียนเก่
แล้วก็รักพ่อแม่
งๆรักพ่อแม่ เรียนเก่งๆ
พี่เจไว้เลย
อธิษฐานยังคะ เป็นน้ำวน
วันนี้ก็เป็นวันครอบครัวอีกหนึ่งวันนะครับ เป็นวันสงกรานต์ เดือนเมษาปี 65 ก็มาเที่ยววัดกันมาให้อาหารปลามาทำบุญ มาไหว้พระ กับลูกๆกับหลานๆรวมทั้งทีมงานด้วย วันนี้เราก็ จะแยกย้ายกันกลับ จากตรงจุดนี้เลยนะครับ จากที่วัดนี้เลย เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับแล้วนะครับ ยังไงก็พบกันใหม่ คลิปหน้า นะครับ มีโอกาสไปเที่ยววัดไหน เดี๋ยวก็ เจอกันนะครับ